สวัสดีครับ สาวนา
เอาเป็นจังใดให้มา952เป็นหยังก็ไปออก962
<laughs> ก็บอกกับตัวบอกว่าเลขผมนี่ขึ้นแต้มลงแต้ม
โอ้ย6226มันออกแล้วจักไผสิไปซื้อเนาะฝันแม่นอยู่เนาะบ่ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
นั่นแหล้วบัตรไอ้92นั่นคือยังบ่กลับหัวเหรอ
บ่มักแฮงก็ย้อนว่ามันออกแล้วบัก 62
บ่กลับหัว92มันก็บอกแล้วตัวบอกว่ากันตัดเป็ดนะตัดแล้วก็กลับหัวกลับหางเอาก็กันเลขอีหยังก็สร้างกันมีเก้าติดมานำน่ะมันสิต้องกลับหัวเลขเก้า
แม่น แม่นอยู่ค่ะแต่ว่าก็คือว่าล่ะดวงเนาะดวงมันก็ออกไปแล้ว62งวดวังใดๆนั่นเนาะ
เลขที่ออกง่ายมันจะออกดุ เลขที่ออกยากมันบ่ค่อยอยากออก
อืม
สูตรต่อกันมีสูตรเก่านี่แหละสูตรที่ให้อัน952นี่แหละ
จ้ะค่ะตามต่อเนาะมื้อนี้วันที่18เลยเฮาลงต่องวดไปเดี๋ยวค่อยโค้งสุดท้ายอีก
ตอนนี้ก็เริ่ม
จ้ะ
แต่เด้อบัดนี้เตรียมพร้อมเด้อ
จ้ะ ค่ะ
งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2567เลขงวดนี้539
จ้ะ 539
ครับ539นี่ไอ้39นี่ออกยากแท้เด้อแต่อัน93นั้นมันจะออกง่ายกว่าตัวกลับจะออกง่าย
อืมค่ะ
ก็สำรวจเบิ่งแล้วนะเลขไอ้ ตัวนี้เนี่ยมันบ่ออกมา10งวดละ แต่เนี่ยฮะมันครบรอบมันแล้วครบรอบที่มันจะต้องออก
จ้ะ
เพราะว่า
อืม
มันทิ้งช่วงห่างมาโดนแล้วทิ้งช่วงห่างมา10งวดละ
จ้ะ
ไล่สถิติเบิ่งแล้วนะทิ้งช่วงมาโดนเติบละเลขตัวนี้
อืม จ้ะ
และ ตัวที่อีกหางหนึ่งก็คือ ไอ้329
329
หรือจะเป็นเอา กลับเป็น92ก็ได้เพราะว่าเลขตัวนี้มัน ไอ้ตัวนี้มันมีสิทธิ์ที่จะออกได้ทั้งกลับทั้ง
จ้ะ
เดินหน้ากลับ
อืม
มีสิทธิ์เดินหน้าและกลับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตีลังกาอีกคือเก่าอีก
จ้ะ
เล
อืม
ขตัวเก่าบ่สิ้นสุดเนี่ยมันสิไปคือเก่าแต่อาจจะลงล่างก็ได้ตัวเก่านะตัว 62
ค่ะ จ้ะ อืม
6226
ค่ะ
ก็ เน้นไปที่ตัวเลขวิ่งบ่ทันได้บอกเนาะ
จ้า
บอกเลขวิ่งบ่
เลขวิ่งตัวใดจ้ะ
วิ่ง9รอง3
วิ่ง9รอง3จ้ะ
ครับ ครับ เลย ตัวเด่นก็คือ539
539ตัดเลนเนาะ
ครับ
จ้า
ไอ้ตัวรองก็คือ239นี่แหละหรือ 293ก็ได้เพราะเลขมันมีสิทธิ์ที่จะ
จ้า
มาได้ตั้ง ไปและกลับ
จ้า
ครับอันนี้คือสองหาง
ค่ะ
คลิปนี้จะให้สองหางก่อน
ให้ตัดเลนภายในนี่ละเนาะ
คลิป ครับคลิปหลังจังจี ยินเน้นว่าจะเอาหางแรกหรือหางสอง
ค่ะจ้า
คลิป โค้งสุดท้ายจะเน้นให้ว่าจะเป็นหางแรกหรือหางที่สอง
จ้า
ส่วน เลขล่างหมอเลขล่างก็คือ วิ่ง7
วิ่ง7
ครับวิ่ง7 70
70
ครับ0นี่มีสิทธิ์ที่จะออกได้ทั้ง ไปและกลับ
จ้า
แล้วก็ตัวรองก็คือ79
79
ครับ แล้วไอ้ คือละโค้งสุดท้ายก่อนเดี๋ยวจังจิตเน้นฮะตอนนี้ก็คือ
จ้า
ให้หน่อยๆก่อน
ค่ะก็คือเอาไปจอบเบิ่งก่อนไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เพราะว่าปล่อยต่องวดไปให้จอบเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ตามนี้ล่ะวิ่งบนนี่9รอง3
ครับ
จับให้539กับ329เนาะ
ครับ
ให้ตัดเลนก็คือ39กับ29นี่ล่ะระวัง6นี่ล่ะ 9กับ6มันตัวเดียวกัน
ครับ ตัวเดียวกัน
จ้าสำหรับเลขล่างนี่วิ่ง7ตัวเดียวคูรูเนาะ
ครับข้างล่างเนี่ยเอา6ก็ได้มาลงเอา62ที่ออกข้างบนไปแล้วนะเอาลงล่างอีกตัวนึงก็ได้เป็นตัวที่สามเป็นสามหาง
โอ้ จับให้ ค่ะสามหางคือ70 79แล้วก็62เนาะ
นั่นแหละเอาเพื่อไว้ซื่อๆเพราะว่าเลขยังเล่นอยู่นะมันบ่ทันได้เบิดบ่ทันได้ เบิดแต่เลข6มันออกมา6งวดเอ้ยเลข6นี่ออกมา6งวดนะเนี่ยออกติดติดติดกันมา6งวดนะเลข6
ค่ะ
จะปอกบนนะแต่มันก็จี ที่จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วล่ะบ่มีอีกแล้วอาจารย์ลงรางอยู่บัดเนี่ยเลข6
จ้า
เผลอๆมาทั้งกันอีกสับเผลอๆมาทั้ง2ทั้ง6น่ะจะมาลงมาน้ำกัน
ฟัง จ้าจ้า
อันนี้เพื่อไว้ซื่อๆเด้อแต่ที่เด่นจริงๆจากสูตรที่เฮ็ดมานี่ก็คือได้7
จ้า
ได้70แล้วก็
70 เน้นๆ
ครับแล้วก็ ตัวรองก็คือ79
จ้า
ครับ
เล
นั่นแหละ
ขก็ประมาณนี้ล่ะบ่หลายดอกเนาะ
ส่วน62นี่เพื่อไว้ซื่อๆเพราะว่าเลข6มันสุดแล้วข้างบนมันจะลงล่าง
จ้า
กันมันลง
กันไว้กันไว้จ้า
เพื่อไว้
ค่ะเอาฝ้าวไปหาจับเด้อค่ะปล่อยตั้งแต่ต่องวดให้แล้วเนาะ
ครับ
บ่ฝันหยังบ่
และใกล้ บ่ทันได้ฝันเลยช่วงนี้
ฝันแม่นเติบอยู่เด้อ952นี่ออก962นี่
บ่ทันได้ฝัน <laughs> เนาะใกล้เคียงเองเนาะ
แม่นจ้ะค่ะ
มันบ่หนีไกลได้เหรอแต้มเดียวเอง
แม่น แม่นอยู่จังไดคันฝันหยังก็เว้าสู่ฟังโทรมานี่เด้อจ้า
ครับผมก็บอกย้ำหลายเทื่อตัวเลขผมนี่ให้ขึ้นแต้มลงแต้มเอา
อืมค่ะค่ะโอเคตามนั้นเนาะจังใดก็ได้งวดนี้ก็ผู้ใดอยากติดตามกันนั่นล่ะเบอร์โทรละปักให้คือเก่าเนาะสามารถติดต่อได้โดยตรงจ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังครับ
เฮงๆรวยๆปังๆให้ FC มันมานำเด้อจ้างวดนี้เนาะ
ครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขอ.กระชายดำเนาะค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายน67จ้ะ เพิ่นให้วิ่งบนฟันไปที่9รอง3เด้อพี่น้อง เม็ดเดียวเพิ่นจับให้539 539เม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะตัดเลนเอาตัวกันคือ329แต่สาวบ้านนาตัดให้คือ39กับ29กะระวังในเด้องวดวังหัน9กับ6เพิ่นกลับหัวจ้ะ กะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะให้วิ่ง7ตัวเดียวโคโลเน้นไปที่70กัน ร้องไปที่79ตัวกันคือ62เพิ่นยานเลข62ลงมาล่างพี่น้อง จ้ะแต่กะเม็ดเดียวนี่ล่ะ70กะพิจารณาเบิ่งหรือผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรเพิ่นได้เด้อ0636500020จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติงวดเก่าพี่น้อง ก็กับไม่สิได้แคปหน้าจอเนาะจ้ะนี่ ค่ะ เพิ่นให้952พี่น้องมันออก962อุ้ย3ตัวแตกเอ้ากะตามนั้นเนาะก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะมันเป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเพิ่น เฮ็ดมาเป็นแค่แนวทางซื่อเด้อค่ะ ก็ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะพี่น้องจ้าเลขตัวเก่าก็คือ62จักผู้ใดสิซื้อ ก็ไปออก00ไปจังสั่นเลขล่าง10ปีมานี้ศาสตร์จักว่าจักปีบ่เคยออกจากเทีย00ว่าเป็น10ปีที่แล้วซะละบ่มาออก00พี่น้องจ้าถ้าผู้ใดถึก00แสดงว่าโชคเพิ่นดีคักเนาะจ้ะเนาะ เอาพี่น้องค่ะคลิปนี้เป็นตัวเลขออกระชายดำเนาะค่ะกะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่าน เนาะค่ะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดค่าการมองเห็นจ้ะเอาคลิปนี้ในวันที่1พฤศจิกายน67ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ